คือต้องบอกว่าบรรยากาศมันยิ่งใกล้ๆวันสุดท้ายเนี่ยคนก็ยิ่งหนาแน่น
ค่ะ
ยิ่งโดยเฉพาะเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะไปกันแบบเป็นครอบครัวไปกันแบบเพื่อนฝูง แล้วก็ไปชิงรางวัลไปทำบุญกันด้วยนะคะ บรรยากาศงานกาชาดตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาคึกคักแบบสุดๆทีมข่าวของเรารายงานมาแบบนี้เลย
ค่ะ
คนนี่แน่นทุกบูธเลย
อืม
แล้วบางบูธเนี่ยเขามีของลดราคาด้วย
<chuckles> เอาคุณพึ่งชอบไปมากี่วันแล้วบอกมาก่อนไปมากี่วันแล้ว
ของดีสินค้าดีราคาย่อมเยา ไปมา 1วันแต่เดินรอบเลย ไปชิงรางวัลด้วยชอบเป็นคนชอบลุ้นโชค
แล้วได้อะไรบ้างบอกให้ชื่นใจหน่อย
ก็เป็นคนโชคดีก็ได้ทิชชู่เปียกได้อะไรอย่างเงี้ยมาอ้าวก็ถือว่าโชคดีแล้ว
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคุณได้หรือเปล่าฮิต
เราอยากไปทำบุญ
อ๋อโอเคถ้าคิดแบบนี้มันต้องคิดแบบนี้เพราะว่ามันช่วยกาชาดด้วยไง
เรา แต่ว่าดีอย่างหนึ่งบางที่เขามีถุงผ้า
ค่ะ
จับฉลากได้ถุงผ้าแล้วก็ขนของที่เราจับฉลากมาได้ในบูธอื่นๆเนี่ยกลับบ้านอีกด้วย
ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศแต่ละบูธเนี่ยคึกคักเป็นอย่างมากที่บูธสมาคมแม่บ้านทหารบกค่ะเมื่อคืนก็มีเหล่าดาราไปสร้างสีสันแล้วก็ไปชวนไปร่วมกิจกรรมด้วยไม่ว่าจะเป็นน้องอลิสค่ะก็คือมาจาก
ค่ะ
Golden Song นะคะก็ไปร่วมสร้างสีสันมีคุณอ๋อมปัญชยาค่ะเป็นนักแสดงจากช่อง 7 ก็ไปร่วมสร้างสีสันไปชวนประชาชนและก็นักท่องเที่ยวมาร่วมกิจกรรมภายในบูธสมาคมแม่บ้านทหารบกค่ะแล้วก็ยังมีบูธอื่นๆด้วยทางบูธสมาคมของแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและก็กองทัพเรือสมาคมคู่สมรสทหารอากาศบูธเหล่านี้ค่ะต่างเนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวและกิจกรรมที่บอกว่าต้องย้อนกลับไปที่บูธสมาคมแม่บ้านทหารบกเพราะว่าแต่ละรอบที่ประชาชนเขาไปรอกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาอยากจะไปช้อนไข่พาโชคคุณผู้ชม
ค่ะ
คือเห็นแบบนี้เนี่ยของรางวัลแน่นๆนะของรางวัลของดีได้ร่วมทำบุญทุกครั้งเนี่ยทางสมาคมก็จะประกาศว่าคือเงินที่ได้เนี่ยนอกจากจะช่วยสภากาชาดไทยแล้วยังจะช่วยทหารที่เขาออกไปแบบหน้าที่
อืม ค่ะ ค่ะ
บางคนเสียสละจากการสู้รบเสียชีวิตจากการสู้รบในครั้งนี้เงินบางส่วนค่ะก็จะนำไปช่วยเหลือทหารกลุ่มนี้ทหารเหล่านี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนใครที่มีสลากกาชาดสมาคมแม่บ้านทหารบกประจำปี 2568 อยู่ในมือค่ะ
ค่ะ
เตรียมลุ้นกันได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการประกาศผลรางวัลนะคะหลังข่าวภาคค่ำทางช่อง 5 ของเราเวลาประมาณ 2 ทุ่มในช่วงวันที่
ค่ะ
22-24 ธันวาคมสามารถเช็ครายชื่อจากทางช่อง 5 ได้หรือว่าทางเพจ Facebook ของสมาคมแม่บ้านทหารบกหรือทางเว็บไซต์ iRedCross ก็มีการประกาศเช่นเดียวกันสามารถไปตรวจสอบได้รางวัลใหญ่ในปีนี้ถ้าคุณทอปัดมีสลากอยู่ในมือมีหรือยัง
ค่ะ มีแล้วสิคะ
ดิฉันก็มีแล้วเหมือนกันก็รอลุ้นกันไปได้เลย
คุณพึ่งเนี่ยน่าดูอิ่มบุญนะเนี่ยคุณได้พวกของกลับมาเป็นถุงๆหมดไปหลายพันบาท
สา ธุ <laughs> สาธุนะ ก็ถ้ารางวัลที่1ของเขาเนี่ยจะมีรถ Ford Everest แล้วก็ยังมีรถยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
JQ 5 EV ด้วยหรือว่าถ้าบางคนบอกว่าไม่เป็นไรทองคำก็ได้
ค่ะ
มีทองคำหนัก 2 บาทอีกด้วยคือผู้ที่ถูกรางวัลสามารถนำสลากใบจริงไปขึ้นรางวัลได้ที่สมาคมแม่บ้านทหารบกภายในวันที่ 23 มีนาคม 2569 ค่ะ ไม่เช่นนั้นถ้าไม่นำสลากไปขึ้นรางวัลก็จะถือว่าสละสิทธิ์นั่นเองค่ะ ไปฟังเสียงกันค่ะ
อยากเชิญชวนทุกคนนะคะมาเที่ยวงานกาชาดปีนี้จัดใหญ่มากๆเลย แล้วก็คนครึกครื้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาช่วยกันร่วมทำบุญ แล้วก็มาร่วมทำกิจกรรมที่นี่เยอะมากๆค่ะ ทุกบูธก็คือ มีอะไรให้ทำเยอะมาก
ค่ะก็บอกเลยนะคะว่าเหลืออีกหนึ่งวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับงานกาชาดนะคะ บอกเลยว่าวันนี้บรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะแล้วอลิสก็กำลังจะไปหาของทานต่อด้วยเหมือนกันค่ะบอกเลยว่าของอร่อยเต็มงาน แล้วก็มี พี่ๆน้องๆศิลปินมากันเยอะเลยนะคะ ก็พรุ่งนี้อย่าลืมมากันนะคะวันสุดท้ายแล้วค่ะ